นะครับ พวกเราเชื่อว่าข้าวที่หมักในขวดราคามีแต่ขึ้น แต่ข้าวที่เก็บในถุงราคาจะมีแต่ลง จึงอยากขอฝากพี่น้องสื่อมวลชนและประชาชนทุกท่านนะครับ ให้ช่วยกันสนับสนุนพวกเราในการผลักดันร่างกฎหมายฉบับนี้ให้สำเร็จในสภาผู้แทนราษฎร และพวกเราจะขอยืนยันครับว่า พวกเรายังคงเดินหน้านโยบายทลายทุนผูกขาดนะครับ และเราเชื่อว่าการทลายทุนผูกขาดในอุตสาหกรรมสุราจริงๆจะเป็นก้าวแรกที่สำคัญสำหรับประเทศไทยครับ เพราะการผูกขาดสุราเป็นการผูกขาดที่ชัดเจนที่สุด เป็นการผูกขาดที่อาศัยอำนาจรัฐออกกฎหมายเอื้อให้เกิดการผูกขาดสุราขึ้น ถ้าพวกเราปลดล็อกได้สำเร็จก็จะเป็นหมุดหมายอันหนึ่งครับ ร่างพระราชบัญญัติภาษีสรรพสามิตนี้ก็จริงๆเป็นก้าวแรกของนโยบายสุราก้าวหน้าของเรา ส่วนรายละเอียดของร่างพระราชบัญญัตินี้ครับ ผมอยากจะขอเชิญสสเท่าพิภพลิ้มจิตรกรขึ้นมาแถลงรายละเอียดต่อพี่น้องสื่อมวลชนครับ ขอบคุณครับ
ปรับไมค์นิดนึงครับ ครับก็ ครับผมก่อนอื่นต้องขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนนะครับผม เท่าพิภพลิ้มจิตรกรนะครับเป็นสสแบบแบ่งเขตกรุงเทพมหานครพรรคก้าวไกลนะครับแล้วก็เป็นคนธรรมดาที่ มีความฝันอยากทำเบียร์เป็นของตัวเองนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับก็ เมื่อปีที่ผมเกิดนะครับปีสองห้าสามสองนะครับหนึ่ง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้าเนี่ยมันมีเหตุการณ์สำคัญของโลกนี้คือการล่มสลายของ กำแพงเบอร์ลินนะครับ ซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเป็น จุดเริ่มต้นของชัยชนะของลัทธิเสรีนิยมนะครับแล้ววันนี้ผมเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้เป็นตัวแทนของคนธรรมดาประชาชนคนหนึ่งที่ ส่งเสียงเรียกร้อง ในสภาแห่งนี้ได้รับการรับเลือกมาเป็นตัวแทนของผู้ผลิตสุรารายย่อยนะครับเพื่อจะมา เป็นจุดเริ่มต้นของการทำลายกำแพงทุนผูกขาดที่อยู่ในอุตสาหกรรม สุรานี้ผมและทีมงานนะครับก็อยากจะผลักดัน สิ่งนี้ให้ได้นะครับเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจ แล้วก็ช่วยในการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรนะครับ ซึ่งอย่างที่ทุกคนทราบดีครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เศรษฐกิจถดถอยเนื่องจากโควิด สิบเก้า นะครับแต่ผมกลับมองว่ามันเป็น เวลาที่ดีนะครับที่เราจะมาผลักดันหลายๆอย่างเพื่อช่วยเศรษฐกิจอย่างที่ทุกท่านทราบครับอยู่อยู่ที่เอ่ออย่างที่ทุกท่านทราบว่าข้างบนก็อภิปรายกันเรื่องการใช้เม็ดเงินในการอัดฉีดแต่วิธีที่สองก็มีเช่นกันนะครับคือการแก้ไขข้อบังคับกฎหมายต่างๆที่เป็นอุปสรรคต่อการ ทำมาหากินของประชาชนนั่นเองนะครับซึ่งฉบับนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ การทำสุราการผลิตสุรานี้อยู่กับประเทศไทยมาอย่างยาวนานนะครับ สุราขาวสาโทต่างๆเนี่ยก็สร้างรายได้ให้รัฐตั้งแต่สมัยสุโขทัยอยุธยามาแล้วนะครับ ซึ่ง มันเป็นภูมิปัญญาและอัตลักษณ์ที่กำลังจะสูญหายไป เด็กสมัยนี้ไม่รู้หรอกครับว่าสาโทคืออะไร นะครับ เด็กสมัยนี้ก็คิดว่าสุราขาวสุราชุมชนไม่มีคุณภาพนะครับ มูลค่าของสุราและเบียร์มีมูลค่าตลาดถึง สามแสนล้านบาทต่อปีนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่กระจุกตัวอยู่กับรายใหญ่อย่างที่ทุกท่านทราบนะครับ มีเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่เป็นของสุราชุมชนและ คราฟต์เบียร์ที่นำเข้าต่างประเทศนะครับ ซึ่งการปลดล็อกพรบ นี้นะครับ จะทำให้ รายย่อยเนี่ยเพิ่มขึ้นทันทีถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วผมเชื่อว่าในอีก สิบ ปีข้างหน้าส่วนแบ่งตลาดของคราฟต์เบียร์เนี่ย อาจจะมากถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ของตลาดเบียร์ทั้งหมดที่ปัจจุบันคือ สองแสนล้าน เนื้อหาโดยสรุปนะครับของพรบสุราเนี่ย การแก้ไขใน มาตราพรบภาษีสรรพสามิตนะครับ มันจะส่งผล ในสามส่วนนะครับ โดยแก้ไขสามส่วนนะครับ ประเด็นที่หนึ่งนะครับ คือเพิ่มคำว่าการค้าต่อจากข้อความเดิมที่ว่าผู้ใดประสงค์จะผลิตสุราเป็นผู้ใด ประสงค์จะผลิตสุราเพื่อการค้านะครับ ซึ่งเหตุผลเช่นนี้ก็จะทำให้การผลิตสุราเพื่อบริโภคเองภายในครัวเรือนนี้ถูกกฎหมายนะครับ การผลิตสุราเพื่อค้าขายหรือเพื่อการค้าเนี่ยก็ต้องไปขอใบอนุญาตเช่นเดิมนะครับ ข้อที่สองนะครับ เราจะเพิ่ม วรรคหนึ่งนะครับ เข้าไปเป็นวรรคที่สามนะครับ เป็นการเพิ่ม ข้อความว่าห้ามกำหนดหลักเกณฑ์หรือกำลังคน กำลังการผลิตจำนวนคนงานเงินทุน หรือว่าวิธีการอื่นที่อาจจะเป็นเกี่ยวกับการกีดกันนะครับ เพื่อ ปลดล็อกนะครับ อย่างที่เบียร์โดนก็คือ สิบ ล้านลิตรขั้นต่ำต่อปี แล้วก็สุราชุมชนที่โดนข้อจำกัด เรื่องขั้นสูงก็คือ ห้าแรงม้านะครับ กับเจ็ดแรงคนนะครับ รวมถึงสุรากลั่นพิเศษชนิดต่างๆนะครับ อย่างเช่นพวกเหล้าสีนะครับ ที่ชาวบ้านเรียกกัน หรือว่าพวกวิสกี้ต่างๆ ก็คือต่อไปเนี่ยชาวบ้านก็จะเอาสุราขาวเรามาบ่มในเขาเรียกว่าอาจจะเป็นกระบอกไม้ไผ่นะครับ เพื่อให้ได้ สุราที่มีคุณภาพมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีราคาที่ดีขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งหลักๆแล้วนะครับ สิ่งที่แตกต่างออกไปเนี่ยก็คือ ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ แล้วก็แต่ยังยืนยันนะครับว่าการตรวจสอบและควบคุมคุณภาพของสุรา ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆนะครับ คืออยากให้ประชาชนและพี่น้องสื่อมวลชน ไว้ใจได้ครับว่าอันนี้เรื่องความปลอดภัยคุณภาพการตรวจสอบยังคงเหมือนเดิมนะครับ ต้องผ่านห้องแลบทุกอย่าง ต้องขอใบอนุญาตต้องตรวจสอบนะครับ แล้วก็ ผมเชื่อว่า พรบนี้นะครับจะได้การสนับสนุนของพรรคทั้งรัฐบาลและฝ่ายค้านนะครับถ้าเขามาจากประชาชนจริงๆนะครับเขาก็ไม่มีทางที่จะขวางพรบนี้ที่เป็นประโยชน์แก่ประชาชนรายย่อยได้นะครับก็ขอบคุณครับเดี๋ยวมีคำถามไหมครับเอ่ย มี อ่าไม่มีนะครับขอบคุณมากครับผม